ไอ้เพื่อนทรยศ พี่มาไหมครับ
พี่ต้องถามแกมากกว่า แกมาที่นี่ทำไมมาก่อความวุ่นวายอะไรอีก
ก็ไอ้เนี่ยดิที่ครั้งที่แล้วทำพีเจ็บอะ แล้วก็มันนี่แหละ ที่พี่สาวมันน่ะจะแย่งพ่อไปจากแม่
พีท ขอโทษเขาซะ
ไม่ ทำไมพีทต้องขอโทษมันด้วย นี่ พี่พีไม่ได้ฟังที่พีทพูดไปเลยเหรอ
ไม่ว่าแกจะเอาเหตุผลข้อไหนมาอ้าง แต่คนที่เริ่มทำความรุนแรงก่อน คือคนที่ผิดเสมอ เมื่อไหร่แกจะรู้จักโตสักทีฮะ
พี่พีว่าพีทต่อหน้ามันเลยเหรอ
ก็ใช่ไง อายบ้าง จะได้รู้จักจำ
เออ วันนี้พอแค่นี้ก็ได้ ฝากไว้ก่อนมึง ไป
ไอ้พีท
เฮ้ยไอพีท
ไอ้พีทรอด้วย
ไอพีท
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ